โอ้ เอาผู้สาวมาสแวกแกกสวิกิกได้เลยเด้อเนี่ย มาแต่ไส
ไม่ได้เตะบอล
เตะบอล ให้กูถามเนี่ยสองคนนี่ ไอ้ถามเนี่ย มานั่งนี่
ยังค่ะ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฮียตั้ม
เฮียตั้มหำต่ง
Channel
เฮ้ย
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ สวัสดีครับผมโมโมครับ สวัสดีครับสมาครับ
มานี่สมาโต มึงเขาได้ยินข่าวว่ามึงกวนตีนนี่จับไว้ นี่เป็นโต๊ะตั้งเฮาบัดนี้กินเฮาบัดนี้ตั้งไว้ดีๆ
เอ้ามันสิได้กินนำหมู่ติบัดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวป้อน มาพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนู นี่ เมนูอย่างนี้เดี๋ยวไอ้ป้อน
โอ้
เมนูอีหยังนี่
อัน
บักซีดาจิ้มแจ่ว บักม่วงพี่น้อง ม่วงน้ำปลาหวาน
อืม
เป็นไง
ว่างก่อน
วางไว้ก่อนเอาถือเอาของตัวมาครับพี่น้องมากินน้ำกันมื้อนี้ก็นี่แหละเมนูบักม่วงนี่แหละ เอาลุยเลย มาใกล้ๆกล้องไม่ใกล้เบิ่งนี่ มาถือค้อนเด้อ เอาบ่มีแล้ว วันเสาร์อาทิตย์ก็สิพาเด็กน้อยมาถ่ายจังซี่ล่ะพี่น้อง เป็นไงใครเนี่ย
เก็บมากครับ
ไปเก็บขึ้นไปลัก
ลัก
ลักของไผอีก
ลักของเจ้าของ
บ่ เขาเห็นต้นหนึ่งของหลวงพ่อเด้อ ไปเอามาเนี่ยเด้อ ม่วงกะล่อนมันแซ่บ มาพี่น้อง สุดยอดเลยเนี่ย อันนี้แก้วน้ำปลาหวาน น้ำปลาร้านะ แม่นบ่ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
ไอ้บุญเติมครับ
บุญเติมทำอร่อยนะ เป็นไงบ้าง
แซ่บครับ
คือเก้าพี่น้อง อยู่เถียงหน้า อ้าว อย่านั่งเถียงกูได้
ไม่นั่งเถียง
น่ะยังจะเถียงอีกอย่านั่งเถียงกู
นั่งกินหมกม่วงนะ
นั่งเถียงกู
นั่งกินหมกม่วง นั่งซื่อๆก็บ่เฮานั่งเถียงกัน
เอ้า ยังจะเถียงอีก
เอา
พวกสูน่ะเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่อง อย่ามานั่งเถียงอ้ายเข้าใจปะ
เจ๊งไหนบ่ทันนั่งอยู่
เถียงมาอ้าย
โอ้
โอ้ย
เสื้อมีข่อยมาเนาะ
<laughs> กินให้เบิดนี่แล้วเฮา
โอ้ กองหนังนี่สิ
ข้าแถวโอ้ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ห้องน้ำนี่ยังกลางทุ่งน่ะ
พูดดุมเนาะ
คำนี้เพื่อ FC พี่น้อง ไกลๆเลยไกลๆเลย นี่ตุ้ยเห็นบ่หัวหอม ตุ้ย ซื้อเอา
โมถือมา
อร่อยยังไงคุณดู ปาด
เผ็ดบ่
อู้เผ็ด สดก็น่ามา มา ข้างแค่ยังกันเนี่ย
เผ็ดครับ
เผ็ดก็ไปกินน้ำ ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะปรี๊ดปรี๊ดเลย
เป็นยังบู อ่ะคือคน
โอ้มองสุดยอดเลยพี่น้องสมแห้ง เอ้ามามาจังหน่อยมา เร็วๆโก้ มา พากันมาแต่ไสน่ะ ฮะ มาแต่ไส
มันจะเตะบอล
เตะบอล ให้กูถามเนี่ยสองคนนี่ ไอ้ถามเนี่ย มานั่งนี่โอ้มันสิเสียบหำเลยผู้หญิงกับผู้ชายนี่
นี่
อันนั้นดิ ผู้หญิงคือเห็ดช่องนี้
ทรงวินเทจ
โอ้ยเอามามากินกิน ลุยลุย นี่เอาไว้จังซี่ละเฮา แซ่บคัก สงสัย มีหำหรือมีจิมิ ฮะ
มีแม่เบี้ย
<laughs> แซ่บบ่ กินหมกส้มนะ
ม่วง ม่วงมันหมกส้ม
บ่ขอโทษเด้อเพื่อน ที่หลังยังมาหานั่งเถียงไอ้เด้อ
รู้เหรอ
เถียง โอ้ เอาผู้สาวมาสแวักแกกสวิกิกได้เลยเดี๋ยวนี้
อีกอีกอีกเลยเหรอ ของก็เขียนอีกอีกเลยค่ะ
เดี๋ยว ขอโทษด้วยครับพี่น้อง โทษน้องว่ามาออกด่าข่อย ตดทรยศของหอดดังอย่าของ ขอโทษขออภัยนะครับผม มันอดแล้วมันอดบ่อยู่ มื้อไปโรงเรียนมันมาเนี่ย ผู้ใดมึนสุดในโรงเรียนในห้อง
บ่เฮ็ดงาน
นั่นมาซะเมา
เฮ็ดอยู่บางวิชา
เห็นบ่
สายการบินเนาะ ระดับโลกสายการโดรน
โอ้เผ็ด โอ้เอาพ่อไอพ่อเราเด้อกินหลายบ่ได้ท้องมันเสีย เอาเลยขโมโอบ้างบ้าโอโมก็ได้ ขโมโอให้ FC เพิ่นเบิ่งเร็ว กินดีครับหมอนี่อมโอเนี่ย ก็ดึงหน่อยมาหลายแท้ ครับผมมื้อนี้ก็พ่อไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับกับพาลูกพาหลานมากินอยู่เถียงนา ก็บ่ฮู้ว่าสิพาเด็กน้อยเฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้คิดบ่ออกพอดีกับมื้อคืนไปเฮ็ดงาน มาก็ ไปธุระต่างจังหวัดก็เพิ่งกลับมาเนาะครับตื่นสายก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปก็พาเด็กน้อยมากินมะม่วงอยู่ซี่ล่ะอยู่เถียงนาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำๆรวยๆเนาะครับตื่นมาก็ให้พ่อเงินแสนโลด อ่ะพฤติกรรมใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับมาสวัสดีเพิ่นเร็วเล็กน้อยเร็ว สวัสดีเพิ่นเนี่ยเร็ว ครับผมไปเฮาไปเตะบอล สวัสดีครับ